สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันศุกร์ที่ 1 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2562 ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานเลี้ยงอาหารค่ำแก่ผู้ได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล ประจำปี 2561 วันนี้เวลา 19:30 น.สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานเลี้ยงอาหารค่ำแก่ผู้ได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล ประจำปี 2561 และคู่สมรส ณ พระที่นั่งบรมราชสถิตมโหฬารพระบรมมหาราชวัง โดยรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี 2561 ด้านการแพทย์ ได้แก่ศาสตราจารย์นายแพทย์ไบรอัน เจ ดรูเคอร์ ศาสตราจารย์อายุรศาสตร์ และผู้อำนวยการสถาบันมะเร็งไนท์ มหาวิทยาลัยการแพทย์และวิทยาศาสตร์แห่งโอเรกอน สหรัฐอเมริกา ที่ได้ทำการศึกษาค้นคว้าวิจัย และพัฒนาหนึ่งในยาต้นแบบสำหรับรักษาโรคมะเร็งแบบมุ่งเป้า เพื่อรักษาโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวเรื้อรัง ชนิด CML และศาสตราจารย์แมรี่แคลร์คิง ศาสตราจารย์เวชพันธุศาสตร์ ภาควิชาอายุรศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยวอชิงตัน สหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นผู้ค้นพบยีนที่เป็นสาเหตุของโรคมะเร็งเต้านม โดยค้นพบตำแหน่งของยีนที่เมื่อเกิดการกลายพันธุ์จะเป็นสาเหตุของการเกิดโรคมะเร็งเต้านมที่สามารถถ่ายทอดได้ทางกรรมพันธุ์ ส่วนด้านการสาธารณสุขได้แก่ศาสตราจารย์นายแพทย์จอห์น ดีคลีเมนส์กับศาสตราจารย์นายแพทย์ยอนอาร์โฮมเกรนที่ได้ทำงานร่วมกันเป็นเวลากว่า 30 ปี โดยทำการศึกษาค้นคว้าวิจัยและพัฒนาวัคซีนป้องกันอหิวาตกโรคชนิดกินที่มีประสิทธิภาพในการกระตุ้นภูมิคุ้มกันมากกว่าชนิดฉีด พร้อมทั้งเสนอแนวทางการให้วัคซีนเพื่อป้องกันโรคอย่างมีประสิทธิภาพ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 9:03 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงแรมเซ็นทาราแกรนด์และบางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์แอทเซ็นทรัลเวิลด์เขตปทุมวันทรงเปิดการประชุมวิชาการนานาชาติประจำปีรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี 2562 ซึ่งมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขมหาวิทยาลัยมหิดลและองค์กรสุขภาพระดับโลกจัดขึ้นภายใต้หัวข้อเศรษฐศาสตร์การเมืองของโรคไม่ติดต่อแนวทางที่ทุกภาคส่วนในสังคมมีส่วนร่วมเพื่อให้นักวิชาการนักวิจัยนักวิทยาศาสตร์บุคลากรทางการแพทย์และการสาธารณสุขจากประเทศไทยและต่างประเทศที่เข้าร่วมการประชุมได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ความรู้และข้อคิดเห็นในประเด็นสำคัญด้านต่างๆอีกทั้งเพื่อให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางความเป็นเลิศทางวิชาการด้านการแพทย์และการสาธารณสุข ภายหลังจากมีพระดำรัสเปิดการประชุมแล้วทรงฟังการบรรยายพิเศษเรื่องมะเร็งเม็ดเลือดขาวแบบไมอีลอยด์โดยศาสตราจารย์นายแพทย์ไบรอัน เจ ดรูเคอร์ศาสตราจารย์อายุรศาสตร์และผู้อำนวยการสถาบันมะเร็งไนท์มหาวิทยาลัยการแพทย์และวิทยาศาสตร์แห่งโอเรกอนสหรัฐอเมริกาผู้ได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี 2561 ด้านการแพทย์ รวมทั้งทรงฟังการบรรยายจากนายแพทย์โทมัส อาร์ ฟิเดนอดีตผู้อำนวยการศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคสหรัฐอเมริกาและนางสาวลีอาดอส จากนั้นทรงเปิดและทอดพระเนตรนิทรรศการรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลรวมทั้งนิทรรศการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรที่ทรงสืบสานพระราชปณิธานในสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกในด้านการแพทย์และการสาธารณสุขตลอดจนนิทรรศการผลงานของแพทย์และนักศึกษาแพทย์ในโครงการเยาวชนรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลที่ได้รับทุนวิจัยของมูลนิธิสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลไปศึกษาและปฏิบัติงานในองค์กรหรือสถาบันการศึกษาชั้นนำระดับโลกในต่างประเทศอาทิผลงานการพัฒนาการดูแลคนไข้ที่มีปัญหาโรคหัวใจล้มเหลวหยุดเต้นหยุดทำงานนอกโรงพยาบาล ต่อมาเวลา 15:09 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายแพทย์ณรงค์อภิกุลวณิชรองอธิบดีกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขและคณะผู้บริหารโรงพยาบาลราชวิถีเฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเครื่องมือแพทย์สำหรับผ่าตัดเพื่อสนับสนุนการออกหน่วยแพทย์อาสาของมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูล จากนั้นเวลา 15:14 นาทีสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงแทนพระองค์ณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตทรงพระสุรายและทรงเจิมเทียนรุ่งเทียนเดินและธูปซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมอุทิศพระราชทานไปจุดเป็นพุทธบูชาตามพระอารามหลวง 6 พระอารามเนื่องในการพระราชกุศลมาฆบูชาพุทธศักราช 2562 ได้แก่วัดพระศรีรัตนศาสดารามพระบรมมหาราชวังวัดบวรนิเวศวิหารวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามวัดราชบดิตรสถิตมหาสีมารามและวัดนิเวศธรรมประวัติจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สำหรับวันมาฆบูชาปีนี้ตรงกับวันอังคารที่ 19 กุมภาพันธ์ 2562
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณทรงเปิดงานวันเกษตรแห่งชาติประจำปี 2562 ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช วันนี้เวลา 15:47 นาทีพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณเสด็จไปยังมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยวิทยาเขตนครศรีธรรมราชอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชทรงเปิดงานวันเกษตรแห่งชาติประจำปี 2562 ในการนี้ประธานถ้วยรางวัลและเกียรติบัตรแก่ผู้ชนะการประกวดธุรกิจท่องเที่ยวเชิงเกษตรการประกวดผลผลิตทางด้านพืชซึ่งเป็นกิจกรรมหนึ่งที่จัดขึ้นภายในงานโดยปีนี้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยวิทยาเขตนครศรีธรรมราชได้รับมอบหมายให้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 9 กุมภาพันธ์นี้ภายใต้แนวคิดเกษตรศาสตร์พระราชาเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนเพื่อเฉลิมพระเกียรติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ในด้านการเกษตรรวมทั้งเพื่อเผยแพร่สานต่อแนวทางการพัฒนาการเกษตรด้วยโครงการพระราชดำริตลอดจนส่งเสริมสนับสนุนและถ่ายทอดความรู้ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีนวัตกรรมทั้งของภาครัฐและเอกชนแก่เกษตรกรนักเรียนนักศึกษา ภายในงานมีนิทรรศการของหน่วยงานต่างๆอาทิกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดนิทรรศการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรด้านการเกษตร จังหวัดนครศรีธรรมราชที่ได้น้อมนำศาสตร์พระราชามาแก้ไขปัญหาผลผลิตทางการเกษตรตกต่ำและภัยพิบัติทางธรรมชาติด้วยการทำเกษตรผสมผสานตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงการฝึกอบรมการทำบัญชีครัวเรือนและบัญชีต้นทุน นอกจากนี้ยังจัดเป็นอุทยานพืชศาสตร์มีการแสดงผลงานวิจัยการขยายพันธุ์พืชและการแปรรูปผลผลิตของคณะเกษตรศาสตร์อาทิฟาร์มนักศึกษาที่จัดเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการเกษตรให้แก่นักศึกษามีการสาธิตปลูกผักเมืองหนาวการจัดแสดงผลการวิจัยสับปะรดศรีวิชัยซึ่งเป็นสับปะรดพันธุ์ใหม่ที่มีรสชาติหวานกรอบ นอกจากนี้โครงการเกษตรอาทิตยาตามพระดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณจังหวัดสุรินทร์ได้นำผลผลิตของโครงการมาจำหน่ายอาทิสบู่โปรตีนไหมผ้าไหมสุรินทร์ข้าวไรซ์เบอร์รี่พวงกุญแจและผ้าพันคอตลอดจนการจำหน่ายผลิตภัณฑ์แปรรูปจากสมุนไพรเพื่อสร้างรายได้ให้แก่นักศึกษาอาทิพิมเสนชาสมุนไพรรางจืดรวมทั้งจัดแสดงผลงานวิจัยและการเพาะเห็ดชนิดต่างๆเช่นเห็ดนางฟ้าเห็ดมิลกี้เห็ดหลินจือรวมถึงการแปรรูปเห็ดเป็นข้าวเกรียบเห็ดแหนมเห็ดเป็นต้น
องคมนตรีติดตามความก้าวหน้าและเยี่ยมชมโครงการก่อสร้างแก้มลิงห้วยใหญ่อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดเพชรบูรณ์ วันนี้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีในฐานะประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริพื้นที่ภาคเหนือพร้อมคณะอนุกรรมการไปรับฟังบรรยายสรุปความก้าวหน้าและเยี่ยมชมการดำเนินงานโครงการก่อสร้างแก้มลิงห้วยใหญ่อันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลห้วยใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อสนองพระราชปณิธานสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการช่วยบรรเทาความเดือดร้อนและสร้างประโยชน์สุขให้กับราษฎรอย่างยั่งยืนโดยทรงรับโครงการดังกล่าวเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อวันที่ 1 มีนาคม 2560 เพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคและทำการเกษตรในหน้าแล้งให้กับราษฎรในตำบลห้วยใหญ่และตำบลบ้านโคก ลักษณะของโครงการประกอบด้วย 4 ส่วนได้แก่งานก่อสร้างแก้มลิงห้วยใหญ่ในพื้นที่ 50 ไร่มีความจุ 373,000 ลูกบาศก์เมตรงานขุดสระเก็บน้ำในพื้นที่หมู่ 4 ตำบลบ้านโคกงานขุดลอกคลองหมู่ที่ 14 ตำบลบ้านโคกและการก่อสร้างสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าพร้อมระบบส่งน้ำบ้านห้วยแหนใช้น้ำต้นทุนจากแก้มลิงห้วยใหญ่ซึ่งการดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้วคงเหลือการก่อสร้างสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าพร้อมระบบส่งน้ำบ้านห้วยแหนที่จะแล้วเสร็จในเดือนมีนาคม 2562 จะสามารถส่งน้ำสนับสนุนพื้นที่การเกษตรในช่วงฤดูฝนได้ 2,000 ไร่และช่วงหน้าแล้ง 400 ไร่นอกจากนี้ยังสนับสนุนน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคและทำการเกษตรของราษฎรหมู่ที่ 7 บ้านห้วยแหนและหมู่บ้านใกล้เคียงให้มีน้ำใช้ตลอดปีอีกทั้งช่วยบรรเทาปัญหาอุทกภัยในหน้าน้ำหลากได้อีกด้วย
องคมนตรีตรวจเยี่ยมและติดตามการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี วันนี้ที่อาคารศูนย์ภาษาและคอมพิวเตอร์มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีจังหวัดอุดรธานีพลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีไปตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยเพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานตามพระราโชบายของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนำไปสู่การพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืนโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีได้ถ่ายทอดความรู้และเทคโนโลยีตามความต้องการของท้องถิ่น โอกาสนี้องคมนตรีได้บรรยายพิเศษเกี่ยวกับการพัฒนาระบบการศึกษา ตลอดจนการยกระดับมหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืน โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี ผู้บัญชาการมณฑลทหารที่ 24 รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานี อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี พร้อมคณะผู้บริหาร อาจารย์ บุคลากร และนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี เข้ารับฟังการบรรยาย จากนั้นองคมนตรีและคณะไปเยี่ยมชมโครงการยกระดับการเกษตรสู่เกษตรปลอดภัย หมู่บ้านหนองสร้างคำหมู่ที่ 7 ตำบลโนนสูง อำเภอเมืองอุดรธานี ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี เข้าไปให้ความรู้และส่งเสริมสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์เพื่อสร้างต้นแบบโรงเรือนกางมุ้งและหลังคาพลาสติก เพื่อให้ชาวบ้านสามารถปลูกพืชผักได้อย่างมีประสิทธิภาพ แม้ในช่วงฤดูฝนที่มักมีปัญหาเรื่องผลผลิตนอกจากนี้ยังได้ฝึกอบรมการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรของชุมชน เพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่า และเป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้กับกลุ่มได้เป็นอย่างดี อาทิ ผักดองชนิดต่างๆ เช่น แตงกวา แครอท ผักกาดขาวและขิง รวมทั้งมะเขือเทศแช่อิ่ม ซึ่งเป็นการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น สนองพระราโชบายของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะครับค่ำนี้คุณวรินทิรา นาทองบ่อจรัสผมเจกรัตนตั้งตระกูลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ